สวัสดีครับ วันนี้ผมคุณหมออเล็กซ์เนาะมาพบกับ
อีฟค่ะ
คุณอีฟเนาะจำชื่อตัวเองได้อยู่เนาะ
จำได้ค่ะ
จำได้คือคุณอีฟเนี่ยจริงๆเนี่ยมาปรึกษาเรื่องของเขาเรียกว่า ช่วงปากเนี่ยมันกว้างเนาะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็กำลังหาวิธีการที่ทำให้ตรงนี้เนี่ยมันดูสาวขึ้น คือจริงๆอ่ะปากที่มันยาวเนี่ยมันเป็นปากของคนมีอายุนิดนึง แต่บางคนก็เป็นกรรมพันธุ์อ่ะคือ long lip อยู่แล้วนะฮะคือถ้าดูจริงๆเนี่ยในเคส facelift เนี่ยของคนที่ทำถ้าดูต่างประเทศเนี่ยส่วนมากเขาจะตัดบริเวณนี้ไปด้วยเวลาเขาทำนะ แต่คือของคุณอีฟเนี่ยคือหน้ายังสวยอยู่นะมี fat loss นิดเดียวนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำ facelift อะไรแบบนั้น แค่ทำ lip lift แล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยบางคนเขาฉีดปากเนี่ยผมว่าก็ไม่เหมาะกับเคสนี้ เพราะว่าเนื้อปากสวยอยู่แล้วเนาะคราวนี้เราก็ทำ shortening ของตัว lip lift บางคนก็เรียก bullhorn ถามว่าทำไมถึงเรียกว่า bullhorn รู้ไหม
ทำไมอะคะ
เวลาเราตัดเนี่ยคล้ายๆกับเขาควายเขา
อ๋อ
วัวเนี่ยแหละเขาก็เรียก
ค่ะ
bull ฝรั่งมันไม่มีควายแบบบ้านเรานะมันมีแต่ bull นี่น่าจะเป็นของอเมริกันอะนะฮะเป็นพวกภาษาไทยก็น่าจะเป็นเขาใช้คำว่าอะไรกรูปรีนะนะตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือเวลาเขาตัดเนี่ยเขาตัดแบบเยอะมันไม่ใช่แบบตัดนิดเดียว
ค่ะ
ถ้าตัดนิดเดียวเนี่ยบางทีมันเกิดแผลเป็นได้ด้วย เนาะอันนี้ทำไปได้
10 วันค่ะ
10 วัน10วัน ผมว่าแผลก็แทบจะไม่เห็นเลย
ค่ะ
เนาะ happy ต้องบอกนิดนึงตอบโจทย์นะครับ
ตอบโจทย์ค่ะ ค่ะ
short and to the point เลยคือตอบโจทย์เนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถามนิดนึงก่อนทำกลัวอะไรไหม
ก่อนจะทำก็กังวลเหมือนกันค่ะกังวลว่า จะทำออกมาดีไหมแล้วก็จะมีแผลเป็นเยอะไหม
อืม
ค่ะอันนี้คือสิ่งที่กังวล
แล้วหลังทำ10 วัน
หลังทำรู้สึกว่า ไม่อย่างแรกเลยคือไม่เจ็บค่ะ
อืม
แล้วอย่างที่สองก็คือแผลน้อยมากคือแทบจะมองไม่เห็นเลย
อืม อืม
ค่ะ
คือการทำพวกเนี้ยศัลยกรรมบนใบหน้าเนี่ยผมว่า
ค่ะ
หมอที่เก่งที่สุดไม่ใช่มาหมอทำแล้วสวยนะ
ค่ะ
สวยแต่ทิ้งรอยแผลเป็นต้องใส่คอนซีลเลอร์เนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่เนี่ยเราทำตามมุมเงาของหน้าเพราะฉะนั้นเวลาหายเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นอันนี้10วันผมว่าโดยคนไทยเนี่ยแผลเนี่ยเขาเป็นง่ายอยู่แล้วก็ถือว่าน้อยเลยล่ะเนาะแทบจะมองไม่เห็นละแต่
ค่ะ ค่ะ
เวลามา follow up เนี่ยผมก็จะดูแลเรื่องแผลเป็นให้ด้วยเป็นอีกทางนึงซึ่ง boost ให้หายเร็วกว่าเดิมอีก เนาะ
ค่ะ
สั้นๆ to the point ตัดสินใจถูกไหมครับ
ตัดสินใจถูกค่ะ
ตัดสินใจถูกนะโอเคครับผม